เจ้าพ่อเทพแอบเข้ามาที่ตำหนักของเพชรแล้วใช้ระดูผู้หญิงราดที่ไอ้งั่งเพื่อทำให้เพชรเกิดกำหนัดและในขณะเดียวกันก็ไปทำให้ภรรยาหลวงของคทาเกิดกำหนัดเช่นเดียวกันทั้งสองมาได้เสียกันในที่สุด เช้าวันต่อมาขวัญมาเห็นเหตุการณ์เข้าจึงเสียใจเป็นอย่างมากเพราะเพชรได้เคยสัญญากับเธอไว้ว่าจะไม่ทำเสน่ห์อีกขวัญกับเพชรยื้อยุดกันอยู่หน้าบ้านและมิ่งมาเห็นเหตุการณ์เข้านั่นทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างหนักจนเพชรใช้ปืนยิงมิ่งจนได้รับบาดเจ็บ มิ่งเข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์ของเจ้าพ่อเทพและเริ่มแผนการทำลายเพชรอย่างเต็มรูปแบบมิ่งวางยาปอแก้วแล้วทำทีพาไปให้เพชรรักษาแล้วอาศัยจังหวะนั้นไปขโมยคัมภีร์ของเพชรไปให้เจ้าพ่อเทพเพชรไหวตัวทันจึงเสกคาถาไส้ขาดใส่มิ่งทำให้เขาทรมานจนทนไม่ไหวและต้องเอาคัมภีร์มาคืนแต่มิ่งก็ยังไม่วายวางยาใส่เพชรก่อนออกมา ด้วยการทิ้งใบเต่าล้านไว้ที่หน้าบ้านซึ่งใบเต่าล้านนี้ถือเป็นใบไม้อัปมงคลเพชรโดนเข้าเต็มๆจนดิ้นทุรนทุราย เจ้าพ่อเพชรโดนของเข้าเต็มๆทำให้กลายเป็นตัวประหลาดชอบกินเลือดและของสดเจ้าพ่อเทพฉวยโอกาสตอนที่เพชรไม่มีสติกำราบเพชรให้เชื่อฟังและยอมกราบเจ้าพ่อเทพอย่างว่าง่ายดีที่มิ่งหลุดจากอาคมสะกดของเจ้าพ่อเทพและมาช่วยเพชรไว้ทัน เจ้าพ่อเพชรใช้คาถาบาดรั่วทำให้เจ้าพ่อเทพสิ้นเนื้อประดาตัวและผลของมัน ทำให้เจ้าพ่อเทพตกต่ำอย่างน่าใจหายทันทีทันควัน รวมไปถึงความซวยยังส่งผลจนทำให้ความลับที่ว่าสมใจเป็นชู้กับตนถูกเปิดเผยในที่สุดทำให้กำนันคลั่งเมื่อรู้ความจริง จนถึงขั้นจะฆ่าสมใจและเทพให้ตายตกไปตามกัน แต่ปอแก้วตรงเข้าไปรับกระสุนแทนทำให้ปอแก้วเจ็บหนัก ซ้ำร้ายกำนันได้รู้ความจริงเพิ่มเติมว่าตนเองเป็นหมันและมีลูกไม่ได้ลูกที่ตนมีอยู่ตอนนี้จึงถือว่าเป็นลูกชู้ทั้งหมดกำนันเศร้าเสียใจจนแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ รวมไปถึงสมใจและเจ้าพ่อเทพที่ต้องตกกรำลำบากหนีไปอยู่กลางป่ากลางเขาเทพแค้นเพชรมากและกำลังหาโอกาสเอาคืนให้จงได้ จงถึงเมื่อวันครบรอบการเสียชีวิตของพิมพ์แม่ของเพชรเทพใช้วิชาเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งเล่นงานเพชรเพื่อให้ชิบหายแบบที่ตัวเองได้รับแต่ความจริงที่หนีไม่พ้นก็ปรากฏเมื่อหลวงพ่อแก่นเล่าความลับให้ทุกคนได้ฟัง ความลับนั้นคืออะไร บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดจะคลี่คลายไปได้หรือไม่ติดตามชมได้ในเจ้าพ่อทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลา หกโมงเย็นทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดและไลฟ์สดทาง Facebook และ YouTube ช่องแปดสัปดาห์ถึงตอนอวสาน
สิ่งที่มองไม่เห็น มันเป็นความหวังหรือเป็นทางไปตาย มันเป็นความจริงหรือเป็นสิ่ง